ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็ไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ ถ่ายคลิปวิดีโอลงทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับสลับกันนะครับวันนี้ เปลี่ยนจากศรัทธามาไลฟ์เป็น ช่องตั้มดั้มซิ่งนะครับพี่น้อง ได้ถ่ายทอดให้พี่น้องรับชมนะครับวันนี้นะครับ ขณะนี้ 8:01 น.หลวงตาท่านก็ใกล้จะได้เวลา ธุดงค์แล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับที่พี่น้อง ท่านได้มารอ กราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับ ระหว่างที่หลวงตาท่านจะธุดงค์ออกจากโรงเรียนนะครับ <laughs> ตั้มดั้มซิ่งนะพี่เด้อฝากติดตามด้วยนะครับผม ครับ ผม ครับผม ก็ไลฟ์สดด้วยถ่ายวิดีโอให้พี่น้องรับชมด้วยครับ
ตำลำซิ่ง
ดั้มซิ่งครับ
ดำซิ่ง
พี่น้องคนว่าแต่ผมตั้มลำซิ่ง
ฝากกันนะว่าเจ้าตำลำซิ่ง
ตั้มดั้มซิ่งครับ
ดำซิ่ง
ครับรถดำ
รถดำ
อยู่บ้านผมมันเฮ็ดอาชีพเป็นรถดำ
โอ้
ก็เลยเอาซื้อรถดำมาใส่
โอ้ค่ะ
ครับ
ฟังไปมันจะได้เป็น
อันบางคนตั้มดั้มซิ่งรถดำครับ กับอันช่องขันตั้มดั้มซิ่งฟังยากกับอีกช่องหนึ่งก็คือศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจนี่ครับ เป็นช่อง YouTube
ต้องแนะนำ
ครับผม เพิ่นว่าตั้มลำซิ่งเพิ่นว่า ผมบ่แม่นหมอลำผมก็ว่าเนาะ <laughs> ครับก็ได้พูดคุยกับพี่น้องเราชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ ท่านก็มา นั่งรอรับพรหลวงตานะครับยามเช้าๆนะครับ
ยังไม่ครบ180 160 องศาเลย
ผมก็เหมือนกันพี่วันนี้เราเร็วแล้วนี่ วันนี้มาเร็วนะครับวันนี้มาได้ถ่ายทอด พี่น้องเรานะครับที่ท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับ ให้ได้รับชมแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ สวัสดีพี่ๆแอดมินทุกคนทุกท่านนะครับยามเช้าๆนะครับ นี่นะครับพี่น้องที่ท่านมารอ กราบไหว้ขอพรหลวงตายามเช้านะครับ วันนี้ครับว่าจะแดดแรงเหมือนเดิมนะครับนี่ ฮ้อนครับคุณยายหมู่บ้านฮ้อนแห้ง ขณะนี้จะได้เวลาแล้วนะครับ จะได้เวลาหลวงตาท่านจะ ลงมาแล้วนะครับ ครับนี่ก็เป็นคณะครูอาจารย์นะครับที่โรงเรียนนี้นะครับ
ที่นะครับ กำลังคุยกับพระอาจารย์ที่จาริกธุดงค์กับหลวงตาอยู่ ก็ได้ตรวจสอบความพร้อมของท่านก็ไม่ครบถ้วนนะครับ ก็นิมนต์ท่านว่าอย่าเพิ่งเดินตามหลังหลวงตาไป ธุดงค์นะครับไปสุทธิก็ไม่ครบนะครับ ก็หลายๆอย่างนะครับหลวงตาตรวจสอบแล้วไม่ครบก็เลย
เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับ
วันนี้ท่านผอ.โรงเรียนนะครับ
สาธุสาธุครับ
มี2ครับ ครับ10รวมนี้ก็เป็น13ครับ
เป็น13ครับ ได้ครับ
เปิดวงกว้างหน่อยนะครับ
กว้างครับเปิดกว้างนิดนึง
ไปยืนถอย
กระเป๋าออก
สวัสดีพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับยามเช้าๆนะครับ
วางเลยค่ะพ่อรับแล้ว
ครับเช้านี้สามเณรพราหมณ์ท่านก็มาเดิน นะครับจนถึงชั้นเพลนะครับท่านก็จะได้ขึ้นไป ชั้นเพลบนรถตู้ เนน ชั้นเพลเลยเนาะวันนี้เนาะครับเนาะนั่นเนนบอกว่าชั้นเพลเลยนะครับ สามเณรพราหมณ์ท่านจะเดิน จนถึงชั้นเพลเลยนะครับ
นมด้วยครับขอนม ยอด นมคนท้องครับ
นมให้คนท้องนะครับ
ทำไมลูกมาอีก
คลัสเตอร์
คุณป้าไปแคปเอาภาพเด้อ สาธุสาธุครับสาธุครับ สาธุสาธุครับผมสาธุครับ
ยกถวายครับถ้าน้ำยกถวายหรือว่าถ้าไม่ ถวายก็ไม่ต้องยกนะครับ น้ำท่านไหนที่จะถวายนะครับยกถวายนะครับ
สาธุสาธุครับผมสาธุครับ สวัสดีพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับยามเช้าๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ ไลฟ์สดนะครับผ่านช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ แล้วก็ถ่ายทอด ทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับ
นำไปบูชาที่บ้านเลยนะครับดอกไม้นำไปบูชาที่บ้านนะครับ น้ำนำไป เป็นสิริมงคลเลยนะครับ น้ำ ตาบังเหรอรู้จักดิ
สาธุอนุโมทนาบุญกับพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับพี่น้องชาว ร้อยเอ็ดนะครับ ขณะนี้ออกหลวงตาท่านธุดงค์ ถึงหน้าโรงเรียนแล้วนะครับขณะนี้นะครับ นะครับนี่โรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยนะครับ ขณะนี้ออกหน้าโรงเรียนแล้วนะครับ มาถึงถนนใหญ่แล้วนะครับ
ไม่จับนะครับไม่จับไม่รูปนะครับเดี๋ยวท่านสะดุดนะครับ
ครับออกจากโรงเรียนแล้วนะครับออกจากโรงเรียน ร้อยเอ็ดวิทยาลัยนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ